เปิดตำนานเหยี่ยวบ้าร่างอ้วน Suzuki Hayabusa เจ้าความเร็วมอเตอร์ไซค์คันแรกทุบสถิติ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรื่องราวเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน ถ้าหากเราพูดถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นเจ้าแห่งความเร็วในสนามที่มาพร้อมกับเสียงร้องแสบหูวิ่งทางตรงก็ได้เข้าโค้งก็ดี พวกเราก็คงนึกถึงรถแนวซูเปอร์ไบค์หรือซูเปอร์สปอร์ตแต่ถ้าเราย้อนกลับไปในสมัยปี สองพัน ถ้ามีคนพูดถึงเจ้าแห่งความเร็วในโลก สอง ล้อ ผู้คนในยุคนั้นก็คงจะนึกถึงรถสปอร์ตร่างอ้วนอย่าง Suzuki Hayabusa เป็นอันดับแรก Suzuki จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ Hayabusa ถูกเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์สไตล์สปอร์ตที่ผสานเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่ให้กำลังตั้งแต่รอบต่ำและรอบกลาง และร่างกายใหญ่โตพร้อมฐานล้อแบบรถทัวริงเข้าไว้ด้วยกัน ชื่อเล่นของมันอย่าง Hayabusa ก็มีความหมายว่าเหยี่ยวเพลิกริน ซึ่งเป็นนกนักล่าที่มีความเร็วสูงที่สุดในโลก โดยรถในโฉมแรกนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ สูบเรียง สี่ วาล์วต่อสูบ ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้มากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พี เอส ที่ เก้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ติดตั้งอยู่ในชุดเฟรมอลูมิเนียมมาพร้อมกับเส้นสายโค้งมนเหมือนกับของเหลว เนื่องจากถูกออกแบบภายใต้อุโมงค์ลม เป้าหมายของ Hayabusa นั้นคือการสร้างสถิติการเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ทำความเร็วสูงที่สุดในโลก โดยคู่แข่งที่มันต้องชนะให้ได้คือรถจากต่างค่ายอย่าง Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ Superbird ที่เป็นเจ้าของสถิติความเร็วในตอนนั้น ซึ่งเหยี่ยวเพลิกรินจากค่ายคนบ้าก็สามารถทำเป้าหมายของมันได้สำเร็จด้วยการทำสถิติความเร็วสูงสุด สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าเหยี่ยวเพลิกรินคือนกนักล่าที่ล่านกชนิดอื่นเป็นอาหาร แต่ตัวเลขความเร็วที่สูงขนาดนี้จะสามารถทำได้แค่กับรถที่วางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน เท่านั้น เนื่องจากในปีถัดมาค่ายรถมอเตอร์ไซค์หลายรายได้ทำข้อตกลงสุภาพบุรุษที่จะจำกัดความเร็วสูงสุดของรถตัวเองไว้ไม่ให้เกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากกลัวว่ารัฐบาลของบางประเทศที่นำรถไปจำหน่ายอาจจะกังวลเรื่องความปลอดภัยจนสั่งห้ามรถของพวกเขา นอกจากนี้รถรุ่นนี้ในสเปคเดิมจากโรงงานก็มีความสุดในหลายด้านอยู่แล้ว Hayabusa ยังมีชื่อเสียงในด้านความทนทานของเครื่องยนต์จนนักแข่ง drag race จำนวนมากเลือกที่จะนำมันไปแต่งต่อจนสุดทาง ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จหรือซูเปอร์ชาร์จเพื่อทำให้เหยี่ยวอ้วนที่แรงอยู่แล้วแรงมากขึ้นไปอีก การปรับโฉมเหยี่ยวอ้วนครั้งแรกเกิดขึ้นในปี สองพันแปด พร้อมกับการอัปเดตสเปครอบคัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ที่ทำการเพิ่มปริมาตรกระบอกสูบขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซีซี จนทำให้มันมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พี เอส ที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบต่อนาที ด้วยการเปลี่ยนวาล์วไอดีและไอเสียเป็นวัสดุไทเทเนียม และเพิ่มเทคโนโลยีทันสมัยเข้าไปรอบคัน รูปลักษณ์โดยรวมของตัวรถดูไม่ฉีกออกไปจากเดิมมากนัก แต่เส้นสายมีความโค้งมนโค้งเว้ามากกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด โดยรถในเจนนี้น่าจะเป็น Hayabusa ที่หลายคนน่าจะนึกถึงกันมากที่สุด เพราะนอกจากหน้าตาของมันจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากกว่าเดิม มันยังเข้ามาในไทยในยุคสมัยที่รถบิ๊กไบค์ได้รับความนิยมแบบก้าวกระโดดอีกด้วย เรียกได้ว่าถ้าจะขิงกันในเรื่องความเร็ว เหยี่ยวอ้วนจะเป็นรถที่ตอบโจทย์มากที่สุด และแล้วก็มาถึงรถเจนล่าสุดที่ถูกเปิดตัวในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่อีกครั้งให้มีความทันสมัยมากกว่าเดิม เส้นสายแบบเดิมที่ดูเหมือนของเหลวโค้งมนถูกเปลี่ยนให้มีความแหลมคมมากขึ้นตามสมัยนิยม ระบบอิเล็กทรอนิกส์และตัวช่วยความปลอดภัยถูกใส่เข้ามาแบบจัดเต็ม ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ แอล อี ดี หน้าจอแสดงผลแบบเข็มขนาดใหญ่ได้ทำการเพิ่มหน้าจอสีเข้าไป ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นยังมีพื้นฐานที่ไม่ต่างจากรถในโฉมก่อนหน้านี้ แต่ได้รับการขัดเกลามากขึ้นตามประสบการณ์ของ Suzuki แต่สิ่งที่อาจจะขัดใจหลายคนของรถโฉมนี้ก็คือเรื่องของพละกำลังที่ปัจจุบันมันลดลงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด พี เอส ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที เป็นผลมาจากมาตรฐานไอเสียยุคใหม่ที่มีความเข้มงวดมากกว่าเดิม แต่ทางค่ายก็ย้ำว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้จะให้พละกำลังและแรงบิดในรอบต่ำและกลางที่ดีกว่าเดิมซึ่งก่อนที่จะออกมาเป็นรถโฉมใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ลูกเดิม วิศวกรของค่ายคนบ้าก็บ้ามากพอที่จะทำการทดสอบเครื่องยนต์ที่มีความแปลกใหม่มากไปจากเดิม ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบอัดอากาศ เพิ่มปริมาตรกระบอกสูบ หรือแม้แต่การเพิ่มจำนวนลูกสูบ แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลับมาหาเครื่องยนต์ลูกเดิมที่พิสูจน์ความสามารถมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน จนส่งผลให้ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งพันสามร้อย อาร์ Hayabusa เป็นในแบบที่มันเป็นในทุกวันนี้
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย